อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเว้ยก็อยู่กับในมินิเกมที่มีชื่อว่าฆาตกรกันอีกเช่นเคยว่าจะเป็นนักสืบว่ะ ได้นะฮะมา ผมก็ใช้ skin ไอจังฮะก็ เออผันตัวมาเป็นนักสืบนะ <laughs> เฮ้ยใครเป็นฆาตกรวะเนี่ยนาย หวัดดีฮะไอ้บล็อกไดมอนด์เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยคนนี้มันเป็นนี่หว่าเนี่ย เอ้าหวัดดีนายแล้วทำไมมัน <laughs> นั่งแบบนั้นวะน่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยนาย เออนายมอบอ่ะนายโอเคได้เลยเพื่อนเรียบร้อยฮะอะไรวะเนี่ยคนนี้ <laughs> นายทำอะไรอ่ะ อืมไอ้บล็อกไดมอนด์ฮะ <laughs> นี่ไงคนนี้แม่งแบบ <laughs> ถือดาบนะฮะแบบตอนหน้าต่อตาเลยอ่ะ เขาน่าจะเล่นไม่เก่งละมั้ง โอเคก็ประมาณนี้ฮะ มาถึงก็ได้คิวเลยว่ะเฮ้ย เอาเรื่องอยู่ฮะ ในคลิปนี้ ต่อกันอีกเรื่อยๆฮะในคลิปนี้ยาวๆไป เฮ้ยหวัดดีนายคนนี้เฮ้ย <laughs> ตามแต่เราฮะเราใส่ skin ไอจังแม่งวิ่งตามมาเลยฮะ เฮ้ยอย่าตามเรามาสินาย เดี๋ยวนายมีมีดมาแทงเราเพื่อนไม่เอานะอย่าควักดาบมาแทงเรานะ <laughs> โอเครอเกมเริ่มฮะมาเกมเริ่มแล้วโอ้โหด่านนี้ด้วยอือ ได้อยู่ฮะด่านนี้ โอ้อยากเป็นนักสืบอะ สามวิฮะ เอาทางตันมาตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้เป็นคนธรรมดานะฮะใหม่นะเพื่อน อยากเป็นนักสืบมากกว่านะในแมปนี้ไม่ก็ฆาตกรนะใครเป็นวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว <laughs> ผมเห็นแล้วไอ้คนนั้นมันเป็นเพื่อน มันควักดาบมาแต่ไกลเลยไปแล้วไปแล้วมันตามมาเพื่อนระวังนะ มันจะเอาดาบมาแทงผมว่า ไม่เอานะ ดาบโคตรใหญ่นะฮะ ไปก่อนไปไปก่อน <laughs> เปลี่ยนจากมีดเป็นดาบว่ะ หืม เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อนเออเก็บมาเก็บมาเร็วเข้าสิ โอ้โหแม่งรัวๆเลยฮะ เหลือหกคนแล้วอ่ะโคตรไว เอ้ยหวัดดีนาย ระวังนะนายมันเป็นไอ้บล็อกไดมอนด์หรือเปล่าตัวฟ้าฟ้านะฮะผมว่าใช่ว่ะ ตัวฟ้า ใครสีฟ้าเนี่ยแบบยิงใส่นะฮะ โอเคเก็บเหรียญมาเก็บเหรียญมา เฮ้ยเหลือสี่คนให้เหรียญม่วงเอาเฮ้ย game over แล้วฮะเรียบร้อยฮะใครยิงตายวะน่ะ <laughs> ผมนี่แบบวิ่งหนีนะฮะนี่ไอ้คนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> แม่ง ถือดาบมาแต่ไกลนะฮะแม่งไล่จ้วงคนอื่นอยู่อะ โอ้สิบเอ็ดคิวเลยอะแม่งยังเถื่อนโคตรเถื่อนนะ ยังตึงเลยอะคนนี้ มาต่อกันอีกฮะ เราเกือบแล้วไงเราแบบเราเห็นก่อน <laughs> เห็นปุ๊บผมวิ่งเลยฮะวิ่งอย่างเดียวเลย โหวต map ไหนดีวะ เออ map ออฟฟิศแล้วกันนะฮะ ไอ map เดิมอะ <laughs> map ออฟฟิศนะฮะผมชอบไง มันแคบดีฮะเอ้ยหวัดดีโอ้โหตัวละครน่ารักอะกับเออหมวกฮะเป็นกระต่าย ใส่หูฟังด้วย มา เอาด่านนี้เหรอเนี่ยหืมด่านนี้คือมันกว้างอ่ะกว้างแบบมากๆฮะ เอาไงดี เออสามวิละขึ้นบนดีกว่า โอ้เป็นคนธรรมดาอีกแล้วเหรอ ไม่อยากเป็นเลยอ่ะอยากเป็นนักสืบมากกว่าฮะผมขี้เกียจหานี่ไงหาเหรียญเงี้ยแล้วใครมายืนนิ่งตรงนี้ ยืน เอ เอฟ เค เหรอเพื่อน ขอเหรียญหน่อยเอ้าโดนแย่งต่อหน้าต่อตาแล้วนายเป็นปะเนี่ยอย่าเอาดาบมาแทงนะ ไม่เอานะ อย่าควักดาบมานะ เฮ้ยคนนี้อย่านะเว้ยอย่าควักดาบมาแทงนะเว้ย โอเคฮะ เฮ้ยเหรียญน่ะอยากได้เหรียญเอ้ยปั๊บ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 อื้อหือ นี่มันไอจังอีกคนนึงนี่หว่านะฮะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวต้องตามฮะต้องตามไปดูแล้วกัน ต้องใครเป็นฆาตกรวะเนี่ยฮะ หรือว่าคนที่มันยืนนิ่งวะเป็นฆาตกร <laughs> เพราะว่ามันยังไม่ฆ่าใครเลยฮะผมว่าใช่ว่ะ เออโอเคขอเหรียญหน่อยแล้วกันนะเพื่อนขอเหรียญโอเคเก็บต่อหน้าต่อตาปะล่ะ เออหวัดดีฮะนี่มันเวอร์ชั่นใส่แว่นเลยเนี่ย <laughs> มีหลายเวอร์ชั่นมากเลยเฮ้ยเหรียญเหรียญม่วงเหรียญม่วงเก็บก่อนโอเคฮะได้มาเจ็ดเหรียญแปดเหรียญละเอ้ยนายโอ้โหเราจะเอาอ่ะ เฮ้ยเราขอตรงเนี้ย แย่งแบบต่อหน้าต่อตาแล้วฮะ แล้วใครเป็นอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ยังหาไม่เจอแล้วฮะ ด้านล่างนี้ไม่ใช่แน่ๆอืมโอเคเราไว้ใจได้ฮะไอ้พวกนี้ด้านล่างเนี่ย แต่คนด้านบนน่ะดิ จะมีใครไว้ใจได้บ้างอ้าวเรียบร้อยฮะเกมจบแล้วใครเป็นอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูตรงล็อบบี้ฮะว่าใครเป็น อ๋อคนนี้เป็นเหรอ เออโอเคฮะเป็นตัวดำๆ <laughs> มันเป็นว่ะ มันได้สามคิวฮะเป็นชุดหมูนะใส่ชุดหมูสีชมพูนะฮะเอ้ยหวัดดีหวัดดีไอจังเวอร์ชั่นใส่แว่นนะฮะ <laughs> โอเคฮะมา ต่อกันอีกเรื่อยๆเลย หวัดดีจิ้งจอกตัวนี้ มันเป็น skin ซื้อไอ้จิ้งจอกไอ้พวกเนี้ย เออโอ้โหต้องสองคนเลยเหรอ <laughs> ตั้งสอง skin แล้วใครจะไปรู้วะเนี่ยว่าถ้าเกิดมันเป็นฆาตกรแม่งซวยมากเลยนะ แม่งไม่รู้อะ หืม มาโอ้โห map นี้ซะด้วยจัดไปอีกแล้วครับ map นี้ map ออฟฟิศนะฮะ มา อยากได้เหรียญสักหนึ่งเหรียญนะฮะ ชึบเป็นโอ้โหคนธรรมดาอีกแล้ว โอ้เหรียญอื้อหือโดนแย่งเฮ้ยไอจางอย่าอย่านะอย่านะมีดาบปะเนี่ยฮะ มีดาบไม่เอ่ย ขอเหรียญแล้วกัน มีอีกวะเนี่ยเหรียญโอ้ตรงนี้ไงเก็บมาเลยแล้วกันนะ เฮ้ยตรงนี้ ไอ้ผ้าคลุมหวัดดีเพื่อน เฮ้ยอย่านะอย่างงัดดาบมาแทงนะ เก็บเก็บเก็บเออเฮ้ย <laughs> ตกใจหมดเลยโอ้แม่งโคตรเสียวเลยวะ ใครไม่เป็นฆาตกรวะเนี่ย เก็บมาก่อนละกันนะฮะ โอเค เออใครเป็นใครเป็นใครเป็นขอดูแป๊บหนึ่งนะว่าใครเป็น ตรงนี้ใช่ปะ เออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้อ่ะเก็บเหรียญกันฮะเก็บเหรียญมาเก็บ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  เออตัวนี้เราขอเราขอชึบแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญเออแปดเหรียญละมา ใครเป็นฆาตกรโอ้โหรู้เลยว่าใครเป็นนะฮะโอ้โหไม่ชุดดำมาแต่ไกลเลยไปแล้วเพื่อนไอ้ชุดดำมันเป็น อือหืออือหือ วิ่งเลยวิ่งเลยเก็บเหรียญด้วยเฮ้ยมันตามนี่หว่าชิบหายแล้วมันโอ้โหมันตามมาเลยฮะมันเห็นผมว่า โอ้โหโดน <laughs> โดนดาบแทงเลยฮะไม่ โอ้แม่งทะลุเลยว่ะโดนดาบแทงฮะด้านหลัง โอ้แม่งยิงไม่ทันนะน่ะเมื่อกี้เนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะมาเริ่มเกมใหม่แล้วกันจัดไปฮะ โอ้เปอร์เซ็นต์ฆาตกรเนี่ยสิบเจ็ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ลิ้นพันกันไปเลย โอเคป่ะ เออแล้วก็เออนักสืบอยู่ที่สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเปอร์เซ็นต์มันโคตรน้อยเลย มา สิบวิฮะสิบวิใครจะเป็นฆาตกรก็มาดูกันนะฮะเฮ้ยนายคนนี้หวัดดีเพื่อน ผมไม่อยากวิ่งตามว่ะเดี๋ยว <laughs> มันงัดดาบมาแทงนะฮะ เออเป็น innocent อีกแล้วว่ะอยากเป็นแบบพวกนี้มั้งอ่ะนักสืบบ้างอ่ะ เก็บเหรียญฮะแม่งเบื่อเก็บเหรียญเนี่ย ต้องมาวิ่งเก็บเฮ้ยนายเมื่อกี้นายแบบโปกแขนทำไมอ่ะ เมื่อกี้มันกระตุกนะฮะเฮ้ยทำไมกระตุกอ่ะ วัดเดอะโอ้โหรู้แล้วฮะแม่ง YouTube มันแจ้งเตือนนี่มาถึงกระตุกนะฮะ โอเคไปก่อนไปไว้ก่อน เฮ้ยเป็นปะเนี่ยคนนี้อย่านะอย่านะอย่างงัดดาบมาแทงแล้วนะ เหรียญเก็บก่อน เฮ้ยมีคนแบบไปเก็บธนูนักสืบฮะแม่งนักสืบตายไป <laughs> เฮ้ยเหลือแปดคนแล้วตอนนี้มันอยู่ไหนกันน่ะ แมปนี่คือมันใหญ่เกินไปมันหาคนไม่ค่อยเจอฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอเล็กปะเนี่ยอเล็กเป็นปะเนี่ยไม่ใช่นะ เก็บเหรียญก่อน หกเหรียญนี่ไงโหเหรียญหายากมากฮะ เอาแล้วใครเก็บธนูแล้วฮะ ธนูตกแบบบ่อยมากเลยนะเนี่ย แล้วใครมันเป็นฆาตกรเอาเรียบร้อยให้ game over อีกแล้วนะฮะ <laughs> มัวแต่วิ่งเก็บเหรียญเออมันแบบโอ้โหเหรียญมันเกิดช้า อ๋อไอ้คนนี้เป็นไอชุดดำเป็นอีกแล้วเหรอเนี่ยคนนี้ นะฮะ โอเค มาต่อฮะโอ้ตั้งห้าคิวเลยวะ ได้อยู่ฮะห้าคิวเลยคนนี้ โอเครอรอ มา เกมเนี่ยฮะ ผมก็เวลสิบสี่นะตอนนี้ ผมเล่นแบบบ่อยมากอะ <laughs> ช่วงนี้ฮะ มารอเกมเริ่มฮะ สิบวิ มันหนุกดีนะฮะเกม Minecraft ใน มินิเกมนะฮะเออมันโคตรหนุกเลยอะ โอเคสองหนึ่งศูนย์ไป โอ้โห map นี้อีกแล้วเหรอ โอ้เบื่อ map นี้แล้วโคตรเกลียดเลยอ่ะมันหาคนไม่ค่อยเจอเว้ยเพื่อนเฮ้ยแบ็คแมนแบทแมนแบทแมนเออ แบทแมนเราฮะจะเป็นไม่ได้นาย โอเคเป็น innocent อีกแล้วฮะเป็นคนธรรมดา เฮ้ยคนนี้นายมองอะไรอ่ะมองเลิ่กลั่กเป็นปะเนี่ย <laughs> เป็นหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะฮะคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอเคมันไม่ใช่ คนนู้นก็ไม่ใช่โอเคฮะตรงนี้ปลอดภัย อืมต้องการเหรียญนะต้องการเหรียญเหรียญหายากมากเฮ้ยเสียงเสียงเหรียญตรงไหน ตรงนี้เหรอ ด้านหน้าเหมือนจะมีคนวิ่งตามกันปะนะเฮ้ยนายเป็นฆาตกรหรือเปล่าเนี่ยวิ่งตามกันไปอ่ะ โอเคฮะ โอเครีบวิ่งเก็บเหรียญดีกว่า ได้แค่สองเหรียญเองอะตอนนี้ คนเหลือสิบสองคนฮะ ขึ้นไปเร็ว ตรงนี้มีเหรียญอยู่นี่ไง เก็บมาเลยแล้วกันนะเหรียญจัดไปแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งเหรียญเอาเฮ้ย ธนูของนักสืบดอบนะฮะ อยู่ไหนฟะน่า เอ่อ ตรงนี้ปะเนี่ย หรือว่าด้านล่างฮะ ไม่รู้นะโอ้โหผมเจอมาแล้วฆาตกรอือหือเพื่อนเพื่อนไปไปเฮ้ยคนนี้คนนี้ไปด้านหลังเข้าแล้ว เย้ย มันใส่มงกุฎหรือเปล่าวะ โอเคฮะถอยก่อนถอยวิ่งแล้ววิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยหนีก่อนมันเอาดาบมาแทงแล้วน่ะ มันไล่แทงเขาฮะตอนนี้เฮ้ยจะติดจะติดสิมันตามมาปะ ไม่ตามมาผมก็ขึ้นแล้วฮะไม่อยู่แล้วด้านล่างอ่ะ มีฆาตกรอยู่ด้านล่างฮะเราต้องรีบขึ้นไปฮะตอนนี้เฮ้ยเหรียญเก็บก่อนชึบโอเคเจ็ดเหรียญ ขาดอีกสี่ แปด อีกสองฮะเก้าแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเองเฮ้ยอย่าตามมานะ สิบมา มาสินายอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ฆาตกรเอาเรียบร้อยฮะโดนยิงตายแล้ว อยู่ล่างนะฮะเนี่ยเนี่ยตรงนั้นไงเห็นชื่ออยู่นะฮะ โอเค <laughs> ใครฆ่าเอาคนนี้ฆ่าฮะนี่ไงมาใส่มงกุฎนะคนนี้ โอ้แม่ง <laughs> แม่งถือดาบมาแต่ไกลเลยโอ้โห นายได้กี่คิวสามคิวเองอะเพื่อนโอ้อะไรอะเพื่อนสามคิวเอง เฮ้ยสวัสดีเธอเฮ้ยหมวกโคตรน่ารักเลยว่ะหมวกเป็นแม่มดนะฮะ อย่างสวยอะมา จัดไปใน map นี้ฮะโอ้โห map นี้แบบชอบนะ เฮ้ยสวัสดีเธอ สามวิฮะสองหนึ่งศูนย์โอ้โห <laughs> นี่ไงไอจังคือฆาตกรเว้ยตานี้มามาให้ไอจังฟันซะดีๆมาให้แทง นะฮะมาล้างแค้นไงเออคนที่แทงนะฮะ แทงให้หมดเลยอยู่ไหนขอแทงหน่อยดิ ขอไอจังแทงหน่อยสิพวกนาย เฮ้ยขอขอหน่อยเฮ้ย ทำอะไรเนี่ยทำอะไรตีแม่ง <laughs> เอออย่ายิงอย่ายิงไม่เอาไม่เอามันอันตรายนะเพื่อนเอ้ยไอคนนี้ก็บั๊กอะไรของพวกนายเนี่ย มาฮะไอจังแทงซะดีๆนะฮะเออ มีคนเก็บละ โอเค เหมือนที่อยู่ตรงด้านนอกตรงนี้ ชึบ มีปะไม่มีอ่ะ อยู่ที่อื่นแล้วฮะตอนนี้ ธนูอ่ะ นี่ไงเจอละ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  เอ้ยหวัดดีเอาไปไหนอ่ะเอ้ยคนนี้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้โหวิ่งหนีโคตรไววิ่งไวมากฮะแต่ก่อนนะกดวิ่งก่อนกดวิ่งไม่ติด แป๊บหนึ่งนะ ผมแม่งทางแคบมะสวยเลยงานเนี้ยโคตรสวย เอ้ยมาทำอะไรกันขอไอจังแทงหน่อยขอแทงหน่อยขอแทงหน่อย โอเคฮะผมจะแคมป์แล้วกันนะแคมป์ตรงธนูของนักสืบเอาไว้ฮะ เฮ้ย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 เอาเอาหรือเปล่าเอาเฮ้ย ทีไม่โดน เฮ้ยอย่าอย่าไปเก็บไม่เอาไม่เอาไม่เอามันอันตรายนะเพื่อน ไม่ต้องเก็บ <laughs> มาไอจังขอแทงหน่อยนะ ขอแทงพวกนายหน่อยนะเอ้ยมาจากไหนเนี่ยวาร์ปมาหรอเพื่อนนี่ไงขอแทงหน่อย แล้วก็เอ่อมีอีกเปล่ามีมาอีกเปล่านะฮะ ต้องเฝ้าแคมป์ไว้ตรงเนี้ย โอเคผมจะรอแถวนี้แหละนะฮะ มาไม่เอ่ยมีใครมาไม่เอ่ย <laughs> ไอจังขอแทงนะถ้าเกิดมาเราแทงนะพวกนาย เอ่อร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 อ โอ้โห ผมได้มากี่คิววะเนี่ยเก้าคิวแล้วตอนนี้รวมกัน โอเครอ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 คนมา มันเป็นที่ลับไปไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีใครรู้ปะวะ ว่ามีตรงนี้อยู่ในแมปนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะ โอเคเก็บเหรียญก่อนฮะ เออมาหรือยังเนี่ยอีกห้าคนนะฮะตอนนี้ ยังไม่มีใครมาเลยเหรอตรงนี้ ผมจะแคมป์ไว้ไงแคมป์ไว้ก่อนเฮ้ยมีคนมาเก็บเอ้ยโดดหลบโดดจุกไม่โดนไม่โดนขอแทงหน่อยแล้วกันนะขอไอจังได้แทงหน่อย มา มาอีกไหม มาอีกไหม มันว่ะมันว่ะ มาอีกหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยผมได้ในวิชั่นเฮ้ยกระต่ายกระต่ายเอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน ขอไอจังแทงหน่อยนะ โอเคฮะ เดี๋ยวรอกันฮะรออีกสี่คนอีกสามคนดิเอออีกสามคนนะฮะตอนนี้เราแคมป์เลย แคมไว้แคมไว้ฮะรอคนมา <laughs> จะมีใครมาหาปะเนี่ย เราแทงนะพวกนาย เขาอยู่ด้านบนกันนะฮะ เออผมไม่รู้ว่าเขาจะหาเจอป่ะตรงเนี้ย <laughs> มันเป็นแบบทางซอกหลืบไง เฮ้ยโอเคไม่ใช่ฮะตกใจหมดเลย นึกว่าคนมา โอเควิ่งแบบวิ่งวนฮะเดี๋ยวมีคนแบบเล็งธนูใส่มันจะแบบไม่โดนไงจุกวิ่งจุก master ประมาณนี้ฮะ โอ้แล้วมาตายตรงไอ้เนี้ยตรง <laughs> ตรงที่ทำยาฮะเออเป็นที่ทำยาของแม่มดอะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> เป็นการบูชายันหรือเปล่าฮะ เหมือนมาทำแบบพิธีกรรมบูชายันเลยว่ะ โอเครอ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 อีกสามคนอยู่ไหนเนี่ยพวกนายมาซี่มาซี่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนปั๊บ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 ต้องเข้าไปสิต้องเข้าไปฮะต้องเข้าไปตรงนี้ เข้าไปเร็วเข้าไปเออนั่นแหละ แล้วผมได้ achievement อะไรก็ไม่รู้ฮะ หรือว่ามีคนแอดเพื่อนวะไม่รู้วะมันคือว่า Xbox อะ โอเคมารอ <laughs> รอคนมาตรงนี้นะฮะ ผมแม่งอย่างมันเลยว่ะ โคตรมันแล้วฮะ มายังเนี่ยโอ้โหแม่งโดดแต่ปวดมือ <laughs> ปวดนิ้วมือฮะตอนนี้กดโดดอะ เอ่อ อีกประมาณสักสามสิบสามวิตอนนี้ฮะ เออถ้าเกิดเวลามันนับจบก็คือฆาตกรจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะในมินิเกมของมือถือนะฮะเออ โอเครอก่อนรอก่อนรอก่อน สิบเก้าวิแล้ว ยังไม่มีใครมาตรงนี้เลยอีกสามคนมันมาไปไหนกันวันนี้อะฮะพวกนายอะสามคนน่ะอยู่ไหนกัน โอเครอฮะรอเราแคมป์เลยตรงนี้ เพราะว่าผมเห็นคนแคมป์ไงแบบนี้ผมเลยแบบมาทำตามแล้วกันนะว่าแบบเออมันก็ใช้ได้อยู่นะแคมป์ไอ้ธนูของนักสืบแบบไว้เรียบร้อยฮะเกมจบลงแล้วตอนนี้เออ โอเคขอดูสกอร์หน่อยซิว่าเท่าไหร่ฮะนี่ไงสกอร์ก็สิบเอ็ด kill นะฮะ ไอจังคือฆาตกรไงไม่ใช่ไอดอลแต่เป็นฆาตกรต่างหากล่ะเออ โอเคฮะเป็นไงล่ะนายแล้วนายไปยืนทำอะไรตรงนี้โดดไปโดดมา <laughs> นะฮะ โอเคพอละโคตรเหนื่อยเลยแม่งปวดนิ้วแล้วฮะ โอเค ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย